ที่ขโมย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ครับใจเย็นๆก่อนใจเย็นก่อน
คนนี้สิคะมาขโมยของที่ร้านฉันฉันจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย
ผมเปล่านะครับผมไม่ได้ขโมย นี่มันติดมือมาเฉยๆ
เนี่ย ก็เห็นอยู่ว่าขโมย
โอ๊ย
ฉันจะโทรแจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้เลย
อย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมชดใช้ค่าเสียหายให้
ได้ค่ะฉันสงสารนะคะ 5,000 พอค่ะกันเอง
5,000เลยนะพี่
นี่
เฮ้ยพี่ใจเย็น
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ขุน ผมขอบคุณพี่มากนะครับ ถ้าไม่ได้พี่ช่วยอ่ะ ผมคงติดคุกไปแล้ว
ไม่เป็นไรเซฟ แกรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่แกทำเนี่ยมันผิดกฎหมาย แล้วแกทำไปทำไม
คือว่า พอดีวันนี้เป็นวันเกิดลูกผมอะครับ
พ่อครับ
ครับลูก
เสื้อผ้าหนูขาดหมดแล้วหนูอยากได้เสื้อผ้าใหม่อะครับ
อ่า พ่อยังไม่มีเงินเลยอะลูก
แต่เพื่อนเขาล้อหนูนะครับ
อืม งั้น เดี๋ยวพ่อหาซื้อเสื้อใหม่ให้นะครับ
ขอบคุณครับงั้นหนูไปเล่นก่อนนะครับ
โอเค ไม่มีใคร หวานหมูกูแล้ว เฮ้ย มีคนอยู่ด้วยเหรอ ไม่ได้ขโมยนะครับมันติดมือมาเฉยๆ
โอเค ถ้าตอนนี้แกยังหางานทำไม่ได้เนี่ย งั้นแกไปทำงานกับฉันก่อน ถ้าเกิดว่าอะไรดีขึ้นแล้วแกค่อยหาลู่ทางของแกเองแล้วกัน
ขอบคุณครับพี่
ไป
พี่ขุน ผมมีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่หน่อย
ว่ามาเลยเซฟเรื่องอะไรเหรอ
พอดีผมอยากจะเปิดร้านอาหาร แต่ผมไม่รู้จะไปหาทุนที่ไหน ผมก็เลยลองมาปรึกษาพี่ดูเผื่อพี่จะช่วยผมได้
ร้านอาหารเลยเหรอเซฟ นี่แกคิดอะไรอยู่วะฮะ ทำงานกับฉันมันก็ดีอยู่แล้วนี่จะไปเปิดทำไมร้านอาหาร เดี๋ยวนี้สมัยนี้มันอันตรายนะเซฟ ถ้าแกไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเนี่ยถ้าเจ๊งขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
แต่มันคือความฝันของผมนะพี่
เซฟ ฉันว่าแกหยุดเพ้อฝันแล้วก็กลับไปทำงานปัจจุบันของแกได้แล้วไป
พี่แม่งไม่เคยรู้อะไรในตัวผมไม่เคยเข้าใจ ผมขอลาออก
ไอ้เซฟ
พี่สวัสดีครับ
อ้าวเซฟเป็นไงบ้างสบายดีไหม
ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลย
เฮ้ยมีอะไรให้พี่ช่วยบอกได้นะ
พอดีผมอยากจะเปิดร้านอาหารแต่ผมไม่มีทุนเลยครับพี่พอจะช่วยผมหน่อยได้ไหม
ได้สิเดี๋ยวพี่ช่วย
จริงเหรอพี่
อ่ะ บัตรนี้มีเงิน1 ล้านบาท
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เอาไปเถอะ
อ้าวพี่ใหญ่สวัสดีครับ
ดีครับโอ้โหเซฟเปิดร้านซะใหญ่โตเลยนะ
ธรรมดาพี่ พี่อยากกินอะไรพี่สั่งได้เลยนะ เดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
โอเคครับ
โอ้เซฟร้านสวยนะเนี่ย
พี่มาทำไมเนี่ย
ก็มายินดีกับแกไง
เก็บคำยินดีของพี่ไว้เถอะผมไม่ต้องการ
แต่เซฟ
พอเถอะพี่ไม่ต้องพยายาม ผมไม่อยากคุยกับพี่ ออกจากร้านผมไปซะ
เซฟ แกไม่ได้ขุนมาทำไม แกรู้ไหม ถ้าไม่มีขุนน่ะแกไม่ได้เปิดร้านตรงนี้นะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับมันนะพี่
ก็เงินที่ยืมไปครั้งก่อนอ่ะมันเป็นเงินของขุนมันไง อ้าวขุนเป็นไง
ผมฝากบัตรนี้ไว้ให้เซฟหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิ เดี๋ยวพี่ช่วย
พอดีว่าผมกับเซฟเพิ่งทะเลาะกันมา ถ้ามันมาขอยืมเงินพี่เนี่ยพี่เอาบัตรนี้ให้มันนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวก่อนพี่ขุน ผมขอโทษนะพี่ ที่ผมเข้าใจพี่ผิด
ไม่เป็นไรเซฟ ฉันเข้าใจแกนะ ตอนนั้นเนี่ย ฉันไม่มีความรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจร้านอาหาร ฉันก็เลยกลัวว่าแกเนี่ย จะล้มเหลว พี่ใหญ่เคยบอกฉันว่า อะไรที่เราทำไม่ได้เนี่ย คนอื่นอาจจะทำได้ แต่อะไรที่เราทำได้ คนอื่นอาจจะทำไม่ได้ อย่าเอาความสามารถของตัวเองเนี่ยไปตัดสินคนอื่น ทุกคนมีความสามารถมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน มาถึงวันนี้เนี่ย ฉันภูมิใจในตัวแกมากเลยนะ ที่ธุรกิจร้านอาหารของแกเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็ขยายกิจการไปทั่วประเทศ
ไป มาเหนื่อยๆพี่คงหิวแย่ละ ไปกินข้าวกัน
ไปสิ
เดี๋ยวผมเลี้ยง
จริงเหรอ
จริง
กินให้อิ่มเลยนะ